ที่นี่พาไปแลกความต้องบอกว่าคือมันเป็นอานิสงส์มาจากน้องหมูเด้ง
<laughs> มัน อย่ามาจับหนูนะอย่ามาจับหนูนะ
น้องหมูเด้งดังมากนะดังระดับโลกเลยล่าสุดเอ็นว่านักธุรกิจเอาเบี้ยมาให้สวนสัตว์ตั้ง5 ล้าน
เออ 5 ล้าน
โอ้ไม่ธรรมดานะคะต้องดังว่าดาราทั่วไปเลยนะคะ
เออ กระแสแรงมาก
ใช่ค่ะจากกระแสน้องหมูเด้ง fever นี่แหละค่ะฮิปโปแคระขวัญใจชาวเน็ตทั่วโลกค่ะก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาเองแล้วก็ใกล้เคียงค่ะท่านผู้ชมแห่มาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยค่ะ
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยอ้ายเล่นน้ำกันหน่อยไงฮิปโป
เฮ้ยจะฟัง
ฮิปโป ฮิปโป that is a big hippo.
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ไม่ใช่น้องหมูเด้งนะแต่ว่าก็เป็นฮิปโปเหมือนกันแต่ก็เด้งเหมือนกันนะคะก็คือน้องธนูค่ะหนึ่งในฮิปโปโปเตมัสตัวตุ้ยนุ้ยน่ารักค่ะที่กำลังโชว์กินกล้วยเดียวที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็มีการดำพุดดำวังอยู่ในน้ำด้วย
เออ แต่กระเด้งเหมือนกัน <laughs> เออ
น่ารักเลยทีเดียวค่ะเอาใจนักท่องเที่ยวทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ที่มาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาค่ะเพื่อมาชมความน่ารักของฮิปโปสืบเนื่องจากกระแสหมูแดงฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เขาเขียวเทโด่งดังไปทั่วโลกน่าจะรู้ดีกันแล้วค่ะก็เลยทำให้กระแสการท่องเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยลบมาได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาค่ะประกอบกับเป็นช่วงปิดภาคเรียนด้วยค่ะผู้ปกครองก็เลยพาบุตรหลานมาเที่ยวที่สวนสัตว์สงขลาเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะเป็นวันทำการปกติก็มากันเต็มหมดค่ะ
เออค้นกันมาเลย
ใช่ค่ะเรื่องนี้ค่ะนายนาริศแก้วสลับนินค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาเปิดเผยค่ะว่ากระแสหมูแดงเนี่ยทำให้สวนสัตว์สงขลามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวราว600ถึง800คนต่อวัน
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่มขึ้นมากสุดถึง 1,500 คนต่อวันเลยค่ะนายว่าปาม
โอ้ครับ
ส่งผลในทางสวนสัตว์เขามีรายได้เพิ่มขึ้นราว 12% พอเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่น้องๆแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้มาชมความน่ารักของนานาสัตว์นานาชนิดและก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าไปพร้อมๆกันด้วยค่ะลองฟังเสียงของดานาริศค่ะ
ครับก็ตั้งแต่ที่ เรื่องของฮิปโปแคระนะครับเรื่องของหมูเด้งที่มีนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจนะครับสวนสัตว์สงขลาเองเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับสวนสัตว์สงขลาเนี่ยก็จะมียอดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชม เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 12% วันเสาร์อาทิตย์ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 คนนะครับ ก็ประมาณนั้นถ้าวันธรรมดาก็ประมาณ700 ถึง 800 คนครับก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ เข้ามาน่าจะเป็นเทศกาลที่ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะที่สุดนะครับอาจจะเป็นช่วงที่นักเรียนโรงเรียนปิดเทอมด้วยก็สวนสัตว์สงขลาเองเนี่ยนั้นก็จะมีเรื่องของ พี่จ้อนนะครับน้องเป๊ปซี่แล้วก็พี่น็อต แรดขาวนะครับแล้วก็น้องโนริที่เป็นแมวน้ำลูกแมวน้ำเราที่กำลังโตสมเสร็จก็ตั้งท้องอยู่นะครับก็คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีได้ข่าวดีนะครับ นักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้
ทางสวนสัตว์สงขลาก็มีระบบการจัดการสวัสดิการของสัตว์ตามมาตรฐานสากลและก็สมาคมสวนสัตว์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าซีซ่าครับมีสัตว์ในการดูแลแต่ว่ามีชื่อเสียงในหลายชนิดเลยน้องได้อย่างเช่นผีจ้อนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยผีจ้อนน้องเป๊ปซี่โขนี่ก็เป็นโขรักลิงชิมแปนซีที่เพิ่ง
อืม เออนี่ อืม
สละโสด
ค่ะ
ไปเมื่อเร็วๆนี้ครับมีผีน็อตที่เป็นแรดขาวนะครับน้องโนริที่เป็นลูกแมวน้ำขวัญใจชาวสงขลาเลยแล้วก็มีนกนานาชนิดและก็สัตว์น่ารักน่ารักลุยเลยนะครับนอกจากนี้แล้วทางสวนสัตว์ยังมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันอย่างเช่นการอีไปนางเล่เสือกินอาหารปอก็จะให้อาหารเสือกันนะครับโชว์วิถีชีวิตของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นหมีขอนกเงือกคาปิบาร่านะครับบางคนก็จะเรียกว่ากะปิปลาร้านี่คาปิบาร่านะครับ
อืม อืม ค่ะ เรียกซะ
การแสดงความสามารถของแมวน้ำขู่ขบวนพาเหรดนกเพนกวินและก็เอาใจนักท่องเที่ยวโดยการเปิดโอกาสให้เด็กๆตัวเอียดๆนี้
อืม
ได้เอาปลาทูไปป้อนให้กับนกเพนกวินได้แบบใกล้ชิดอีกด้วยนะครับทีนี้ครับใครที่อยู่แค่หรือว่าเสาร์อาทิตย์นี้ยังว่างยังไม่มีอีเวนต์อะไรนะครับเชิญชวนเลยไปเที่ยวกันโดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับพาบุตรหลานพาเด็กเอียดๆไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของสัตว์ป่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นานาชนิดเลยทั้งที่น่ารักและก็ได้ความรู้ที่สวนสัตว์สงขลานะครับก็เปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่เวลาตี 8หัวเช้าไปจนถึงตี
อืม
4:30วันเย็นนะครับ
ค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สวนสัตว์สงขลาสงขลาสู้ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าไม่ใช่เท่าที่น้องๆนะที่นุกกัน เราไปนี่
เราไปเรากันนุกเหมือนกัน
นุกเหมือนกันค่ะได้เห็นสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นตัวจริงนะเราเห็นแต่ในรูปปะเนี่ย
เนาะ มัน ส้มแซดแบบเนี้ยแต่สำคัญเนี่ยก้องตีชวนทัดสงขลาเนี่ยส้มแซดเขากำลังพุ่งอยู่กัน
เออ อืม อืมทองอยู่
อีกประมาณ ตองอยู่ 2 ถึง
อืม
3 เดือนเนี่ยน่าจะคลอดซึ่งก็บอกว่าน่าจะมีข้าวดีก็คือกิจกรรมให้รวมสนุกตั้งชื่อหรือว่าอะไรแบบเนี้ยรอความชัดเจนการประกาศของชวนทัดอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม เออ อืม ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไปได้นะเพราะว่าที่สวนสัตว์สงขลาเนี่ยมีต้องบอกว่าตัวตึงตัวตึงอยู่อย่างพี่จอนเนี่ย
เอาโอ้โหแต่เป็นเจ้าถีเจ้าทาง
เออ
<laughs> ปีจอนกับน้องเป๊ปซี่
เออเพิ่งแต่งงานไปไม่นานนี่เองตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบคู่รักอยู่
แบบเป็นโกรัก
เออวันนั้นเนี่ยเข้าไปแล้วทำท่าว่วงที อื
<laughs> ตบมือมาก่อนเลยตบมือจากใต้
ม ตบมือต้อนรับหรือว่าหยิกก็ไม่รู้แต่ว่าน่ารักมากเลยค่ะ
เออนะ